สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูอะไร อันนี้ จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นคราบนะครับเป็นคราบอยู่ในทะเลเงี้ย ซึ่งบางพื้นที่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นขี้ปลาวาฬเพื่อนๆแต่ว่า มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ลักษณะมันคล้ายกับเป็นหินปะการังหินเถ้า ภูเขาไฟเพื่อนๆและในช่วงเนี้ยมันมีข่าวเรื่องภูเขาไฟใต้น้ำ ทั้งในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแล้วก็ อินโดนีเซียเนี่ยเกิดการปะทุอย่างรุนแรงหลายครั้งเพื่อนๆ เศษเถ้าพวกนี้มันอาจจะลอยมาจนถึงเกาะสมุยเนี่ย เยอะมากเลย มันจะมีน้ำหนักที่เบาๆนะเพื่อนๆนะเหมือนกับเป็นเศษ ที่เถ้าอ่ะแต่มันจะมี ส่วนผสมของหินอยู่ ก็จะมีความแข็งอยู่แต่มันมีน้ำหนักเบามากๆ ซึ่งใครๆหลายๆคนเนี่ยเห็นนะอาจจะ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เอามาให้ดู ลักษณะของมันเนี่ยออกจะเป็นสีเขียวๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ซึ่งมันอาจจะลอยอยู่ในทะเลเนี่ยนานพอสมควรละแล้วคราวนี้ตะไคร่อะไรต่างๆก็เริ่มจับนะครับ แต่สีของมันจริงๆเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นสีดำ เพราะมันเกิดจากการ ปะทุ ใต้เปลือกโลกนะครับจากพื้นดินเนี่ย จากดิน อาจบางส่วนเนี่ยอาจจะไหลลงมาจากพื้นดินจริงๆแล้วก็ลงสู่ทะเลเพื่อนๆก็เลยกลายเป็นเถ้าเศษเล็กๆอย่างเงี้ย เต็มเลยตอนนี้เยอะมาก ก็พยายามมองหาประโยชน์จากมันนะเพื่อนๆนะบางคนก็เอาไปลองปลูกต้นไม้ดูนะครับเพราะว่ามันน่าจะมีแร่ธาตุ ในปริมาณเยอะอยู่แหละที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงาม ได้ดีนะครับก็ลองลองดูนะเพื่อน ผลมาอีกแล้ว เยอะจริงๆนะจะมีพวกเศษ ก้อนหินใสๆเล็กๆติดมาด้วยนะเพื่อนๆนะลอยมากับพวกขี้เถ้าเศษขี้เถ้าพวกเนี้ย ลักษณะมันเหมือนกับเป็น หินคริสตัลขนาดเล็กๆแต่มันจะมีความมน ความมนกลมนะไปไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนคริสตัลเหลี่ยม นะ ตอนนี้น่าจะทั้งเกาะแหละที่มี เศษ เศษซากของ หินภูเขาไฟพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับทุกจุดเลย ก็เอามาให้ชมกันนะเพื่อนๆ ในในทะเลเนี่ยเต็มเลยลอยลอยอยู่เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะแต่ผมพยายาม ซูมเข้าไปให้ดู ลอยน้ำอ่ะมันเบามันเบาแบบเป็นลักษณะแบบลอยน้ำได้ โอเคครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อนๆสวัสดีครับ